สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจขายเซรั่มณัชชาปีกส่ง by เจแอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ กับคำถามที่ว่าจะสั่งของจริงได้จากที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำตอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในการใช้เซรั่มณัชชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ กับคำถามที่ว่าจะสั่งซื้อของแท้ได้จากที่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยแอนก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเจ้าตัวเซรั่มณัชชานะคะ บริษัทนะคะถูกจัดจำหน่ายในระบบของตัวแทนจำหน่าย ดังนั้นการที่เราจะซื้อเซรั่มณัชชาได้ ก็แนะนำให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเท่านั้น โดยตัวแทนที่มาจากบริษัทเนี่ยค่ะเขาก็จะมีบัตรตัวแทนเนาะที่ยืนยันว่าเออคนนี้มีตัวตนจริงๆนะสามารถจะจำหน่าย เอ่อสามารถสั่งซื้อหรือว่าจะจำหน่ายกับคนนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แอนแนะนำเป็นพิเศษเลยคือ แนะนำซื้อกับร้านหรือว่าเพจนะคะที่น่าเชื่อถือคำว่าน่าเชื่อถือก็คือเราเข้าไปเพจแล้วเรารู้ว่าใครคือเจ้าของเพจหรือว่าเป็นเจ้าของร้านนั่นเอง เพราะว่านอกจากที่เขาอะเราจะได้รู้ตัวตนของเขาแล้วว่าเขามีตัวตนจริงๆนะไม่ได้หลอกเรา แล้วก็สามารถให้คำปรึกษากับเราได้ แล้วก็มีตัวตนที่ชัดเจนนั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกอันนี้คือค่อนข้างสำคัญแล้วก็เป็น the must เลย ในส่วนตัวของแอนนะคะแอนก็ตัวแทนจำหน่ายของเซรั่มณัชชาเหมือนกัน ในส่วนที่ของแอนนะคะแอนเข้าใจในในตรงนี้เลยว่าของปลอมมันค่อนข้างระบาดเยอะ การที่โชว์แค่บัตรตัวแทนตอนนี้แอนรู้สึกได้เลยว่าลูกค้ายังรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ในส่วนตัวแอนก็เลยตระหนักถึงตรงนี้แล้วก็ได้ออกมาเนี่ยแหละค่ะ ออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเออแอนเนี่ย แอนคือคนนี้นะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านนี้หรือว่าเจ้าของเพจนี้จริงๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำหรือว่าพร้อมที่จะดูแลตลอดการใช้งานในการใช้เซรั่มณัชชาได้เลย สามารถให้คำปรึกษาได้ตลอด ในส่วนตรงนี้นะคะของแอนนั้นก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ ก็คือการที่เพิ่มความมั่นใจให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าการที่แอนนะคะ เอาหน้าตัวเองออกมาให้ทุกคนเห็นเนี่ย เพื่อตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกคนอีกรอบนึงว่าร้านแอนที่แอนเอามาจำหน่ายเนี่ยคือเป็นของแท้แน่นอน เพราะว่าในในหน้าที่นี้นะคะ อีกมุมนึงในส่วนที่แอนคิดนะ ว่าวันนี้ถ้าแอนเป็นคนหนึ่งที่ขายของปลอม แอนไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้าตัวเองออกมาเลยค่ะทุกคน แอนแค่ ผลิตออกมาและขายในราคาที่ต่ำกว่าแอนก็ขายได้แล้ว โดยที่แอนไม่จำเป็นจะต้องเอาหน้าแอนออกมาเลย เพราะว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อแอนขายของปลอมจริงๆต้องมีรีวิวแล้วแหละว่าร้านนี้ของปลอมค่ะ แล้วก็ต้องโดนบริษัทเนี่ยฟ้องร้องด้วย ซึ่งแอนมองว่ามันไม่ได้คุ้มกับชื่อเสียงที่เราสร้างสมมา หรือว่าหน้าตาของเราที่เอาออกมา เพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเราที่เสื่อมเสีย แต่มันหมายถึง ชื่อเสียงของวงตระกูลของเราด้วย ดังนั้นในการที่เราเอาตัวเองออกมาเนี่ยค่ะ นอกจากจะทำให้คนอื่นเป็นที่รู้จักแล้วทำให้คนอื่นมั่นใจแล้ว ในทางกลับกันถ้าแอนเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีก็คือเอาของปลอมมาจัดจำหน่ายให้กับทุกๆคนเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ชื่อเสียงของแอนและชื่อเสียงของวงตระกูลของแอนเนี่ยเสื่อมเสียไปด้วยณตรงนี้แอนก็เลยอยากให้ทุกคนเกิดความมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อถ้ามองว่าแอนนะคะการที่แอนออกมาทำให้ทุกคนมั่นใจค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่แอนได้เลยนะคะ เพราะว่าแอนเอาของแท้มาจำหน่ายแน่นอนค่ะ ไม่ได้เอาของปลอมมาจำหน่ายนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคงไม่กล้าเอาตัวเองออกมาแน่นอน เพราะว่ากลัวโดนฟ้องแล้วก็กลัวโดนจับเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่สนเอ่อเขาเรียกอะไรอะสนใจหรือว่าลังเลอยู่ว่าจะสั่งดีหรือไม่สั่งดีนะมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสั่งไปลองเลยค่ะ ยังไงคือของแท้แน่นอนนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากสั่งซื้อหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยแอนก็ทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ที่ด้านล่างนะคะ ก็คือเพจขายเซรั่มณัชชาปีกส่ง by เจแอนค่ะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า สะดวกช่องทางไหนเนี่ยสามารถทักมาสอบถามมันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แอนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ